Let's go โอเค สวัสดีค่ะชมพู่เองนะคะ ถ้าคุณตื่นสายแล้วต้องรีบไปทำงาน คุณจะเลือกเดินทางด้วยวิธีไหนดีคะ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง รถไฟฟ้า หรือรถยนต์ส่วนตัว คุณเลือกได้แต่ไม่ใช่สำหรับคนท้องค่ะ นึกออกไหมคะ คนท้องเวลาโดยสารรถต่างๆเนี่ยก็จะมีการเกร็งหน้าท้องเพื่อทรงตัว เวลาเลี้ยวหรือเวลาเจอถนนขรุขระเนี่ยอาจจะกระทบกระเทือนต่อลูกในท้องได้ค่ะ แต่หากว่าจำเป็นจะต้องขับรถยนต์ไปทำงานนะคะ ก็ให้จัดสายเข็มขัดนิรภัย ไม่ให้กดรัดบริเวณหน้าท้องโดยตรง ลดแรงดันภายในท้องที่อาจจะไปกดทับมดลูก อาจจะทำให้เกิดอาการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณแม่ที่ตั้งท้องควรลดการเดินทางค่ะ โดยเฉพาะการเดินทางไกลนะคะ แต่ถ้าจำเป็นจะต้องเดินทางจริง ๆ ก็ควรจะมีการพักเป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางเป็นพิเศษ เพราะว่าสภาวะร่างกายของเราเนี่ยไม่เหมือนคนปกติทั่วไปค่ะ คงห้ามไม่ให้ใครไปไหนไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังมาก ๆ เลยนะ เพื่อเลี่ยงภาวะการคลอดก่อนกำหนดค่ะ ร่วมกัน save แม่ปกป้องลูกที่จะเกิดมาด้วยกันนะคะ
ชุมชนเรียนรู้ร่วมแรงรณรงค์ ป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว